170,000
ครับ นี่คือสภาพของกรองเบนซิน170,000โอ้โหนะครับทำสีเลย นี่คือชุดกรองเบนซินนะครับ ดูครับดูครับ ดูความดำของน้ำมันนะครับ ชุดกรองเบนซินเบิกโตโยต้าไม่แพงมากครับ1,000 กว่าบาทนะครับ เปลี่ยนครับผมอาการอืดเร่งไม่ออกบางทีสะดุดก็มาจากพวกกรองเบนซินพวกนี้ก็เป็นได้นะครับ นี่คือชุดกรองเบนซินโตโยต้าแท้ นะครับ เป็นของแท้ครับเป็น มาทั้งตัวนะครับ กรองตูดติ๊กเอยอะไรเอยนะครับ นี่ก็วาล์วกักแรงดันนะครับ นี่คือปั๊มติ๊กนี่ลูกติ๊กปั๊มติ๊กนี่ก็คือเกวัดนะครับ เกวัดหรือลูกลอยนั่นเอง นี่ก็คือเสื้อนะครับทั้งชุด เราก็เปลี่ยนแค่เสื้อนะครับ แล้วก็กรองตูดติ๊กนะครับ ส่วนตัวอื่นใช้ได้ก็ใช้ต่อ ครับซ่อมบำรุงเฉพาะทางครับโตโยต้า Altis ครับผม ตัวนี้เป็นตัว 2013 CNG 2013 CNG นะครับตำแหน่งก็อยู่ตรงนี้นะครับกรองเบนซินจะอยู่ตรงนี้เราก็ต้องถอดออกมานะครับ ยินดีรับใช้ครับอู่ช่างกุ๊กเพชรเกษม63 ซ่อมบำรุง Altis เฉพาะทางครับ ดูแลเฉพาะรุ่นเลย